ครับผมชื่อเด็กชายนหเด็กเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา1/6โรงเรียนสตรีดีเดชป.1 6 ขวบครับ วันนี้เราจะอ่านเรื่อง วันนี้ไม่มีทีวี วันนี้ทีวีเสีย หนู เปียขอ งอแง ร้องไห้ พ่อจ๋าพ่อซื้อเครื่องใหม่ ไม่เป็นไรลุง พร้อมจะช่วยซ่อม ทีวี เบื่อเบื่อหนูไม่มีอะไร จะทำหนูเปีย หน้า ง่ำบ่นโน่นบ่นนี่ <coughs> เปีย เปียเอ๋ยเปีย เอ๋ย ช่วยยายปั้น บัวลอย หน่อยสิ แล้วกิน อร่อยดีกับ ไข่หวาน วันนี้ไม่มีทีวี หนู คำว่าอะไรอะ สลี สลี ชวน ตะหลี ฮะ สี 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 ชวนไปเล่นที่บ้าน เล่น แปลงกาย เล่นได้ อยู่ นานใช้จินตนาการ สนุกและ สุขใจ ลุงพร้อมซ่อมทีวียังไม่ เสร็จ เปียไปช่วย เลี้ยงเป็ดและ เก็บไข่ ที่ แกะ มีด ชวนเร็วไว ลูกเป็ด ขน นุ่ม ตาใส น่ารัก จัง เปีย จะมาเล่น ไม้กระดก สูงต่ำขึ้นตก เมื่อนั่ง หนูเปียหนูบัว หัวเราะเสียงดัง เติมพลังสดใส แห่ง วัย เยาว์ วันนี้ไม่มีทีวี แต่ก็ดีได้อ่านหนังสือ เล่มเก่า หอมกระดาษ เมื่อ ผลิต เบาๆ
พลิก
พลิกเบาๆหนังสือคือ เพื่อเราตลอดกาล ลุงพร้อมซ่อมทีวี เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะไป ยกกลับมาบ้าน ไม่เป็นไร ไม่ ต้องมีทีวีได้ อีกนาน เพราะหนูเปียยัง เบิกบานชอบอ่านหนังสือ จบ วันนี้ไม่มีทีวี วันนี้ไม่มีทีวี